ลียาค่ะ คุณจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายคะ
เดี๋ยวทางนี้
เลี้ยวซ้าย แต่รถเราอยู่นี่นะ
ไม่เอาเลี้ยวก่อน
เอ้ยโดนจนได้
สองอัน
มาสองคนกินสามอัน นี่จ้า ขอไหน
ขอสั่งรถนี้อันนี้ของแม่
อันนี้อันไหนของแม่
อันนี้
ใช่
สองอันนี้ของหนู
มา วันนี้เรามีอะไรมารีวิวคะ
ไอติม
ไอติมของ
หมีแบแบ
กูลิโก อันนี้รสชาติ 17 Ice Cow Lemon Cheesecake จ้า แท้แดงหมุนช้าๆหน่อย
ช็อกโกแล ต
นี่ ใครเคยกินมั่ง อันต่อไปคือ
ช็อกโกแลต
ไหนเดี๋ยวแม่อ่านให้ดู
หรือเปล่า
อันนี้คือ double chocolate chocola เขาเขียน double chocola caramel ice ค่ะ นี่หมุนช้าๆ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเซเว่นจ้า <laughs> ส่วนอันนี้คือ17 Ice Cookie Ice Ice Confection กลิ่นวานิลาผสมคุกกี้จ้า ใครเคยกินรสชาติไหนกันแล้วบ้างเอ่ย ส่วนพี่ปาหยาง
ยัง
ยังไม่เคยชิมสักรสเลยวันนี้ก็เลยต้องเอามารีวิวกันดูนะจ๊ะ ปิ่นเคยกินไหม
ไม่เคย
ของปิ่นรสชาติไหน
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
ของปิ่นเป็นรสช็อกโกแลตคาราเมลนะคะ
ช็อกโกแลต
ส่วนของแม่แม่จะเอาอันนี้ก่อน เอา
แกะเลย
เลมอนชีส
แกะ
ทาดา อ้าวเขาแกะไงอ่ะ
แบบนี้
เขาต้องแกะอย่างนี้ด้วย แล้วก็ฉีกตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่มันแกะสองข้าง
ใช่ไม่งั้นก็กินไม่ได้ดิ มันต้องแกะสองข้าง
อ๋อฮะมันขาวปีเลย
รีวิวการแกะนะคะ กระดาษจะค่อนข้างแกะยากนิดหนึ่งนะคะ โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยนะ
แกะทั้งแท่ง อ๋อเขาแกะทั้งแท่งนี้เลยป่ะ
ใช่
เนี่ย ติดเต็มเลย ก่อนอื่น
แกะให้หน่อยจีหนูแกะไม่ออก
เราต้องจัดการกระดาษให้เรียบร้อย อ่ะปิ่นถือให้แม่หน่อยค่ะ
ขอชิม
โอ้ ระวังหล่น โอ้ เดี๋ยวอดกินหมดเลยเด้อ ต้องแกะฝาก่อนลูกมันถึงจะแกะง่าย มันต้องแกะฝาก่อนนะคะทุกคน
ถึงแม่ก็แบบ
เราค่อยแกะด้านข้างไม่งั้นมันก็จะติดฝาแล้วมันก็แกะไม่ออกอยู่ดีเห็นไหม มันก็จะไม่ตรง step เขา พรามว้าว
โอ้โห
ขอชิมคำหนึ่งนะจ๊ะ
กินแปลกๆ
หอมนะ
เหมือนกาแฟกินอ่ะ
คาราเมล
ได้กินมันเหมือนกาแฟมากเลย
อร่อยจัง ของแม่ชิมยังอะ
อร่อย
เลมอนกลิ่นเบาๆวานิลากลิ่นแรงกว่า ลองอีกรสเลยไหม
แต่กินไม่หมดเลยนะ
เดี๋ยวมันจะละลายนะถ้าเกิดเราไม่แกะแต่ถ้าเกิดไม่แกะมันก็ เดี๋ยวเราเอาไปให้เฮียที่บ้านแล้วกันมันคงจะไม่หกเนาะ
แต่มันจะละลาย จะละลาย
รีบกลับรีบกลับโอเคบ๊ายบายค่ะเจอเฮียก่อนบ๊ายบาย คำเตือนนะคะกินดีๆนะคะ ผมเริ่มหมดแล้วจ้า มีคนซกมกแล้วหนึ่ง ห่อผ้าไว้ค่ะ รีบกลับค่ะ รีบกลับไปหาเฮียก่อนไป Let's go เดินทาง เดี๋ยวแม่ไปติด อร่อยจ้า แห้งละ มันมี25 บาทกับ20 บาทอ่ะ เขาไม่ได้เขียนรสชาติว่ารสชาติไหน20 บาทอ่ะ แต่แม่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรส
รู้รถบินนะ20อ่ะ
น่าจะเป็นรสเฮีย20 บาท
ของพวกเรา
กลับบ้านกันค่ะ รีบไปหาคนไม่ทำงานแล้วได้กินไอติมค่ะ
ที่จริงเราไม่ได้ซื้อให้นะที่จริงเราไม่ได้ซื้อให้นะ
เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเกิดเรากินเสร็จเรายังไม่หายอยากเรากินกันเองก็พอนะเพราะเราทำงานสองคนเนาะ
ใช่
โอเค ไม้เขาเราเก็บไว้ทำไอติมได้เนี่ย เราไปหาถ้วย
แม่จะเก็บไปทำไอติมนะ
มันไม่เห็นหน้าแม่ลูก <laughs> ถ่ายขาแม่ไม่มีใครอยากดูอ่ะลูก <laughs>
<laughs>
อย่าเลยเราที่ทำไอติมเราก็มีละทิ้งไปเถอะ
ใช่
มันไม่เหมือนกลิ่นกาแฟหรอกลูกแต่ว่าปากลูกอ่ะคือแบบ
เออ
โอ้ <laughs> แทนที่จะใช้ทิชชู่เช็ดใช้มือเช็ดซะเรียบร้อย <laughs> ปากลูกคือแบบอร่อยมาก <laughs> อร่อยจริงปะ
อร่อยจริง เนี่ย
แหมกินเรียบร้อยใช่นะพอถ่ายเนี่ย <laughs> เลอะไหมเนี่ยเลอะเสื้อเปล่าว้าย แม่ว่า เราควรจัดการเองแหละ อันนี้รส Ice Confection กลิ่นวานิลา เรามาแกะกันเลยดีกว่า อือหือ
น่ากินอ่ะกลิ่นหอมด้วย
มันละลายแล้วอะ ต้องแกะทีละนิด
อร่อยมาก
เขาใช้วิธีแบบนี้เขาดันเอาโอ้ยฉลาดแท้ นี่ใช่ไหมเราแกะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดันแบบนี้ ดันขึ้นเหนือกระดาษจ้า มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะ ฉลาดเพิ่งรู้ อร่อยไหมรสนี้ดันขึ้นมาหนูกินเลย เป็นโอริโอเอาออกมาจาก ถ้วยเลยก็ได้เดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้โห
กินเลย ยุคนี้อะไรก็แพง <laughs>
กินที่ไม้ด้วย
ต้องกินให้หมด แล้วค่อยเช็ดทีหลัง <laughs>